นะคะมาที่น้องปอนเลยค่ะ
ครับผม นี่ครับอยู่นี่ครับ
ดิฉันนึกแล้วดิฉันจะต้องกระเถิบมาทางนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องปอนค่ะ
สวัสดีครับ
น่ารักน่าทนุถนอมเขาบอกว่าตอนออดิชั่นน้องปอนไม่ธรรมดาเลยไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวแต่ร้องไห้ด้วยทำไมอ่ะ
คือกรรมการจี้จุดเล็กน้อยครับให้แบบพูดเรื่อง
เอามือไปจี้เอว
ไม่ใช่ครับคือให้พูดเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองเนี่ยครับ
ค่ะ นี่ก็จะร้องอีกนะคะทำไมคะ
คือผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ยผมมาใช้ชีวิตคนเดียวครับอยู่คนเดียวเนี่ยครับแต่แม่ก็อยู่ที่เชียงใหม่ก็ไม่ได้เจอกันเนี่ยก็
ค่ะ
แบบคิดถึงแม่ครับก็เลยแบบน้ำตาไหล
โอ้โหนะคะคุณแม่ มาหรือเปล่าวันนี้
ไม่มาครับแม่อยู่เชียงใหม่ครับ
แต่ น่าจะได้รับชมผ่านทางการถ่ายทอดสดหรือไม่เราก็บอกญาติให้ส่งลิงก์ YouTube ให้แม่ดู
แต่ว่าแม่ผมดูอยู่ครับตอนนี้แน
อันนั้นน่ อยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณแม่ทางบ้านบ้าง
รักนะครับแม่
นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องแสดงให้สุดฝีมืออยากจะฟังเสียงเหลือเกินนะคะร้องให้เราฟังหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดไม่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาแต่แฟนจะมาก็ได้เวลาย้อยงอยงอยย้อยย้อยย้อยโอ้ยเซ็งตัวเล็กแม่เต็มเต็มขอบคุณครับ
ค่ะ เพลงนี้ชื่อว่าปอยหยอย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ชื่อเพลงว่าเด้งดึงเด้งดึงไม่ใช่ครับ
กับ
โสดกระปิบกระปอยครับผม
อ๋อพี่จับได้แต่ปอยกับหยอยยังไงนะคะ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะน้องภูมิ วันนี้นะคะ เราจะได้เชียร์ได้เลือกบีที่น้องๆเนี่ยจะมาจับแล้วก็เป็นเลขเด็ดในใจของทุกๆคนเหมาะกับการแทงสลากอย่างยิ่งเลยทีเดียวขอให้น้องๆสุภาพสตรีนะคะได้จับเลือกหมายเลขกันก่อนเลดี้
สวัสดีครับผมก็ปอนนะครับ V4 นะครับ